เอา
จบพอกันที่ข่อยบ่อยู่นำเจ้าแล้วข่อยเปิดข่อยเบียร์
เอา
ข่อยคิดว่าข่อยพ้อคนที่เขาดีกว่าเจ้าล่ะ มาปากว่าจมอันนี้แม่นหยังบุ จมได้จมนี่จมซุมื้อซุเว็นจักว่าจมมีหยัง
เจ้าสิบ่เปลี่ยนใจติเฒ่า
บ่เปลี่ยนหัวคนดอก
หืม
เปิดหลายเบียร์หลายอิ่มหลาย
น้องนี่ฮักแต่อาย
โอ้เท่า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 นี้
หลายคักดอกอีหลี
มันจมคักดอกอีหลีนั่นคืออยู่
สำลีลาวดีนาง ฮักเลวตานั้น
นี่จะมาบอกอยู่นี่
อีหลีดิเฒ่า
โอ้เศร้า
อุ๊ย เจ้าสิบ่มีเยื่อใยนำข่อยจักเม็ดเลยติเว้าอยู่เนี่ย
บ่มีดอกมีเหยื่อมีดากหยัง
ความดีของข่อยสิขาขอมือนี่ก็บ่มีติเฒ่า
บ่
มีแต่ความบ่ดีจักเม็ดเลยติบ่มีแต่ความบ่ดีติ
มีนั่นล่ะแต่ความบ่ดีนั่นล่ะ คันเจ้าเศร้าจมน่ะมันสิดีกว่านี้อยู่
เว้าอยู่นี่เจ้าพ้อคนใหม่ติ ฮะ แต่งหัวผ้าพร้อมสิไปอยู่นำเขา
ไปจนตัว
โอ้ยเฒ่าบ่ไปบ่ได้ติเฒ่า
บ่ หวานแต่ยามจังซี่ล่ะ
อุ๊ย
บัดยามมันว่าซั่น เฮ้ย
โอ้ยอยู่นำข่อยในเฒ่าหรือตัวลูกนะลูกเฮาก็ใหญ่แล้วดิเฒ่าเป็นสาวเป็นบ่าวแล้วดิ
ให้มันใหญ่โลดเป็นเท้าเป็นเบ้าแล้วมันดีแล้วมันดูแลเจ้าของได้แล้ว
อุ๊ย บ่อยู่อีหลีน่ะ
บ่อยู่หัวมันดอก
เจ้าจะเปลี่ยนใจเด้
บ่เปลี่ยนดอก
บ่เปลี่ยนใจแน่นะ
บ่ ยอมใจก่อน
เอาเฒ่าเอาหยิบไปซะไปจากข่อยซะเด้อ
ไปแท้แล้วบ่อยู่ดอก มื้อใดก็ใส่กูกองอาญะอยู่พุ่น
มื้อแลงว่างบ่ หลา ข้างห้องตี มื้อแลงว่างบ่ เก่งโสดหลายเก่งโสด โสดหัวบ่มีแล้วตามแผนที่เฮาวางไว้เลย เออทำท่าจมให้มันให้มันแซงมันสมุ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 นบัดนี้มันทนบ่ได้ไปอ่านละ ที่กินของเบาจำหน่อยกับบัดนี้ละ จะเป็นอมตะกินเด็กและอมตะ โอ้ยได้เทียละกู ละ
เฒ่าเจ้าเห็นอันนั้นข่อยบ่
เห็นหยังล่ะ
กระเป๋าข่อยไหมกระเป๋าเงินข่อยไหม
กระเป๋าเงินอยู่ไส
ข่อยลืมไหม โอ้ยข่อยสิไปได้ดื้อข่อยบ่มีกระเป๋าเงินข่อยสิมีค่ารถดื้อ
บ่ต้องเลย
โอ้ยไปหากระเป๋าเงินค่ารถข่อยก่อนกระเป๋าเงินข่อยก่อน
เดี๋ยวเด้อ เอา คือวางสั่น
เจ้าเห็นบ่เฒ่า เฒ่าเจ้าเห็นบ่
เจ้าขับมาหยัง
เอาข่อยลืมกระเป๋าเงิน
เจ้าคือไปแล้ว
โอ้ข่อยไปแล้วข่อยไปค้ำหากระเป๋าเงินข่อยบ่เห็นข่อยไปเอิ้นรถจังไหนเขาก็ไล่ข่อยหนีซั่นตัว
โอ้ยกูอยากมุดขี้ดินแห้งเลยเนาะ
หือเป็นหยังเฒ่ามุดขี้ดินแห้งไปไส ป้าป้าไปหากระเป๋าเงินก่อนป้า
โอ้ย
ลุกขึ้นป้าไปหากระเป๋าเงินก่อน